สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับและท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเช่นเคยนะครับเพื่อนๆตอนนี้หลวงปู่หงษ์ก็ ก็ร้อนแรง ต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนะก็ใครยังไม่มีบูชาก็รีบหาไว้บูชาได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมาเปิดแบ่งปันให้ถูกๆเลยครับเพื่อนๆ อ่าเปิดแบ่งปันให้ต่ำกว่าทุนมากๆเลยครับเพื่อนๆ ท่านใดที่งบไม่เยอะนะครับ เช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ที่ราคาแรงๆไม่ไหวแล้วนะครับ ก็รอเช่ารุ่นนี้ได้นะครับนะรุ่นนี้ผมเอามาโปรโมชั่นให้สมาชิกได้บูชากันนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้จะผมมีมาแค่สององค์เท่านั้นครับเพื่อนๆนะและพุทธคุณก็ไม่ด้อยกว่าราคาหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหลวงปู่หงษ์ท่านก็เมตตาปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะฮะ รุ่นนี้จะเป็น รูปหล่อของท่านเต็มองค์นะครับเพื่อนๆนะก็เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับที่ราคายังจับต้องได้นะครับเพื่อนๆยังไม่แรงมากนะครับเพื่อนๆนะฮะ ต่อราคายังไม่แรงนะครับเพื่อนๆแค่หลักพันกว่าๆนะครับเพื่อนๆหลักพันกว่าๆเองนะครับเพื่อนๆนะแบ่งปันให้สมาชิกช่องนะฮะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเพื่อนๆดูว่าเป็นเนื้อสำริดก็หายากมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เนื้อสำริดก็จะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องปลุกเสกก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับนะเนื้อ เนื้อสำริดนะครับเพื่อนๆนะฮะจะออกดำๆมันๆน้ำตาลน้ำตาลฮะเรียกว่า ผิวมันมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยถือว่าสวยเลยอย่างเงี้ยถือว่าสวยมากๆเลยฮะ เพื่อนหน้าตาท่านก็จะยิ้มแย้มนะฮะเป็น อ่าท่านมีแต่ความเอ็นดูนะครับเพื่อนๆหน้าตาท่านก็มีแต่ความเอ็นดูนะฮะเพื่อนๆนะฮะ อ่าหน้าตาท่านก็จะมีแต่ความเมตตา มีแต่ความเอ็นดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยหน้าตาท่านจะเป็นแบบนี้เลย สูงประมาณนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยสวยงาม นี่ฮะ ครับผมเป็นเลี่ยมทองห้อยคอกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะครับเพื่อนๆเป็นรูปหล่อถือไม้เท้ายืนเต็มองค์นะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ท่านจะออกเป็นสำริดนะฮะดำๆน้ำตาลอมน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ผิวแบบนี้ถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆนะจัดว่าสวยนะครับเนี่ยเนี่ยผิวแบบนี้จัดว่าสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆนะครับเพื่อนๆนะ อย่างนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ถือไม้เท้านะฮะ นะฮะ ก็จะมีต่อโค้ดทุกองค์นะครับเพื่อนๆต่อโค้ดทุกองค์นะครับเพื่อนๆนะ รุ่นนี้ออกที่สุสานทุ่งมนโดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ออกที่เพชรบุรีนะครับ ไม่ได้ออกที่วัดเพชรบุรีนะครับออกที่สุสานทุ่งมนโดยตรงนะครับเพื่อนๆนะ อาจจะมีต่อโค้ดทุกองค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงสังคตินะฮะ ก็จะมีต่อโค้ดนะฮะ ทุกองค์นะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยต้องคมๆลึกๆแบบนี้นะยันนะฮะต้องคมๆนะครับถ้าเป็นหล่อใช้ไม่ได้นะฮะถ้าเป็นหล่อนี่เก๊เลยนะครับ ต้องโค้ดตอกนะครับเพื่อนๆคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะฮะโค้ดนะครับเพื่อนๆ สวยสวยครับสวยมากเลยครับเนี่ย ก็นี่ฮะเพื่อนดูนะครับ นี่ฮะ ด้านล่างใต้ฐานนะเขียนว่าสุสานทุ่งมนนะครับเนี่ย สุสานทุ่งมนนะครับเพื่อนๆออกที่สุสานทุ่งมนโดยตรงเลยครับเพื่อนๆด้านด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่หงส์นะครับนะฮะนี่ฮะ ก็พิเศษเลยเพื่อนๆดูด้านล่างใต้ฐานนะครับเพื่อนๆพิเศษมากเลยนะครับ ด้านล่างฮะเพื่อนๆดูด้านล่างครับจะมีรอยตัดช่อนะฮะรอยตัดช่อนะฮะแล้วก็มีตะไบเก็บงานนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นรอยตะไบด้านล่างเป็นรอยตะไบแท้เลยนะครับ ข้างล่างก็ใต้ฐานก็จะอุดผงรวยผงมหาเสน่ห์นะฮะ อ่าผงมหาเป็นผงรวยผงมหาเสน่ห์เมตตาฮะผสมลงไปนะครับ ก็รุ่นนี้ก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศค้าขายเป็นเลิศนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายเหมาะกับนักร้อง นักแสดงนะครับเพื่อนๆนะฮะ โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศเลยครับเพื่อนๆ จัดว่าสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ผมมีมาแบ่งให้สององค์นะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ไพ่ผมมีแบ่งมาแบ่งให้สององค์นะครับสภาพสวยพอๆกันเลยครับเพื่อนๆเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ผมก็คัดมา กว่าจะได้ที่สวยแบบนี้ก็คัดมาเป็นเวลาหลายวันเหมือนกันนะครับกว่าจะคัดมาได้นะครับเพื่อนๆฮะ ก็ที่สวยแบบนี้ในกลุ่มก็ต้องมีพันห้าสองพันเลยนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมอยากเปิดแบ่งให้สมาชิกเอาไปบูชานะครับเพื่อนๆพุทธคุณก็ไม่ด้อยกว่าเหรียญแพงๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าได้หลวงปู่ปลุกเสกให้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ที่ที่สำคัญรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับเพราะว่า ออกแบบได้เหมือนหลวงปู่มากๆเลยครับเพื่อนๆนะ ผม เปิดแบ่งให้สมาชิกนะครับเพื่อนๆเอาแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์เลยนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับพระทุกรายการผมก็รับประกันแท้ให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็จะย้ำทุก อี พี นะครับเพื่อนๆย้ำบอกทุก อี พี นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ ก็สามารถแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่เอาไปให้เซียนใหญ่ดูก่อนก็ได้นะครับนะฮะถ้ามั่นใจแล้วค่อยมาปิดกันนะครับนะแต่แต่ผมก็รับการให้อยู่แล้วเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ นะฮะก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ไม่กล้าปิดนะครับ กลัวผมโกงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไม่เคยซื้อขายกันนะครับกลัวกลัวผมโกงนะครับผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะที่เข้ามาใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าผมโกงนะครับเพื่อนๆผมคงโดนประจานแล้วนะครับเพื่อนๆนะสมาชิกผมก็เยอะมากมายหลายร้อยคนนะครับเพื่อนๆถ้าผมโกงนะครับเพื่อนๆสมาชิกผมนี่ต้องประจานผมแล้วนะครับเพื่อนๆนะผมไม่ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าผมโกงนะครับเพื่อนๆสมาชิกผมก็ต้องประจานผมแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคงต้องโดนร้องเรียนปิดช่องแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับผมมีตัวตนนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเข้าไปดูใน Facebook ผมก็ได้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาปิดภาพผมนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยทุกท่านเลยครับ ที่ปิดภาพผมไปนะครับฮะที่ไว้ใจและวางใจผมนะที่เข้ามาปิดภาพผมนะครับเพื่อนๆก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามทุกคนนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ จงคุ้มครองเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีนะครับ